เจอแล้วเจอแล้วครับตอนนี้เราเจอแล้วครับ ตอนนี้เจอครับตอนนี้เราเจอ หมา จะติดกี่ปะเนี่ย
จะดีดจะดีดกู
จานตั้นนะครับได้เจอกับสัตว์นะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ถ้าเจอสัตว์อะไรเขาก็จะเอาอีกแล้ว
ครับ
ลาวะ
เป็นอะไรกับสัตว์เป็นเป็นอะไร
ลา
เป็นอะไรเราอะ
ไม่เราเราอะไปที่เขาไปที่มันที เมื่อกี้คุยกันนะว่าช่องมึงเหมือนลุงพลเลย คือแม้กระทั่งกินเงาะกินข้าวยังต้องถ่ายอย่างนี้อันนี้เขาเรียกอะไร
เหมือนลามากกว่า
เหมือนลามากกว่า
ลาคุณเคยดูไหมถามจากใจเลยอย่าโกหก
ลาไม่เคย
เคยดูม้า
เคยดูม้าตอนนี้เนี่ยจะบอกเลย
มึงเป็นใครวะเนี่ยกล้องอะไรถ่ายยิ่งกว่าอมรินทร์อีก
เรา คือเราเจอม้าป่า
ตอนนี้ทำการถ่ายทำช่อง Cnu ดูกล้องดิดูกล้องโอ้โหแบบเยอะคือมันจะตกใจวิ่งหนีเอานะ
เฮ้ยเฮ้ยน้ำตาไหลเลยอ่ะ
ไปเถอะไปเถอะสงสาร
ร้องไห้ดิ
เฮ้ยร้องไห้อ่ะ
มันไป มันหลงมาวะพี่
เจอผัวหรือเปล่า
ขอโทษครับ
ใครเข้าถึงลาได้ใกล้กว่ากันมาดิ
เอาดิเอาพี่ดิ
ตาคุณนี่
เอาพี่ดิเอา
คุณก็คุณก็มา challenge กับผมนี่ใกล้ๆกับผมอ่ะเออเอาดิ
นี่เร็วนี่เร็ว
เออเอานะเขาหยุดแล้วนะ
<laughs> เอาดิ
ใครจะใกล้กันเอาดิเอาดิ มองกูด้วยเฮ้ย ตาคุณก็ไม่บอกไอ้ ผมยังไกลกว่านะ
เออมันหันหลังแล้วถีบนะ
ปากแตกนะ
เราปล่อยลาป่าม้าป่าไปก่อนครับเดี๋ยวเรามีภารกิจที่เราต้องไปขึ้นที่สูงนะครับแล้วเราก็จะได้เห็น สัตว์ที่เราตามค้นหานะครับ
มันเป็นใครวะ มันเป็นใครทำไมมันดู กล้องมันเยอะวะ
คุณอย่ามีเรื่องกับผมนะ ผมพวกเยอะนะผมเล่นพวกนะบอกเลยนะ
ใครจะช่วยมือ
เราเจอแล้ว เจอพวกมันแล้วที่มันหลุดตะกี้นี่เจอม้า เดี๋ยวแจ้งตำรวจจับ อ้าว
อ้าว
ยังไงครับ อ๋อเขาหาอยู่ที่เราเจอน่ะ
ได้ยินเสียงเหมือนกัน
เนี่ยเนี่ยของเขา